นี่เป็นนะครับเสื้อเข็มเร่งนะครับ ของคาบูลูกนี้นะครับ มันเสียหายบริเวณปลายนี้นะครับ เนี่ยมันแตกเกิดจากการที่ช่างไม่มีความรู้ในการถอดไม่รู้วิธีนะครับทำให้มัน แตกเพราะตรงนี้จะมียอดโผล่ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ น้ำมันกับอากาศคลุกเคล้ากันได้ดีนะครับเหมือนของเข็มเร่งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่จะดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้จะเป็นปลอกบางๆขึ้นมาสูงหน่อยนะครับอันนี้มันแตกเสียหายแล้วก็ร่องข้างในก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับทำให้การผสมน้ำมันกับอากาศไม่ดีพอนะครับ แล้วก็ปรับจูนยากด้วยฉะนั้นเราก็ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับถ้ามีอะไรตัวนี้ก็แล้วไปถ้าไม่มีก็ต้องซื้อคาบูลูกใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับทำไมถึง เป็นอย่างนี้นะครับก็ลองไปติดตามชมดูในคลิปได้เลยนะครับ เครื่อง Suzuki ที เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับเมื่อกี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นคลิปแล้วนะครับที่ผมได้ทดลองสตาร์ทดูหลังจากทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับมันก็จะสตาร์ทง่ายนะครับแต่การเร่งมันอาจจะยังไม่ดีนะครับแล้วคาบูก็มีปัญหาด้วยนะครับ ก็มีปัญหาน้ำมันซึมที่บริเวณที่ถ้วยตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้แล้ว เวลา เราเร่งเนี่ยมาสุดปุ๊บลูกชักก็จะค้างเห็นไหมครับค้างเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะอันนี้ดีดแล้วนะครับเนี่ยมันจะค้างเนี่ยอันนี้นี่ยังดีดอยู่แต่มีบางจังหวะมันค้างนะครับแล้วก็มีอะไหล่บางตัวที่มันเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่ามันเสียหายเพราะอะไรมันเกิดจากการที่ช่างถอดล้างไม่มีประสบการณ์หรือว่า เพื่อนๆถอดกันเองแล้วยังไม่รู้เทคนิควิธีถอดสำหรับคาบิลรุ่นพวกนี้นะครับในตระกูลมิคุนินะครับลักษณะจะคล้ายๆกันเหมือนอยู่ใน Yamaha ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาบอกแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการล้างคาบูการถอดนะครับต้องระวังจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังแล้วมันเสียหายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับอัตราเร่งนะครับเราจะปรับจูนยังไงมันก็ไม่หายนะครับมันจะต้องเปลี่ยนลูกใหม่อย่างเดียวเลยนะครับถ้าอะไหล่ตัวนี้มันเสียก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เวลาเร่งสุดๆแล้วนี่ครับ เนี่ยลูกชักบางทีมันจะค้าง อันนี้ดีไม่ค้างแล้วนะครับ จังหวะนี้ไม่ค้างแล้วนะครับ แล้วคราวเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆมองดูเข้าไปข้างในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพยายาม จับมุมกล้องให้ดูเนี่ย ข้างในเนี่ย ตรงปลายเสื้อเข็มเนี่ย มันแตกหมดเลยนะครับ บริเวณเนี้ยมันแตกหมดเลย มันจะ เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ มันแตกหมดเลย เนี่ยจะอยู่ปลายเนี่ยเนี่ยผมสังเกตเห็นมันแตกหมดเลย ข้างในเนี่ยเนี่ยข้างในนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูดีกว่า นี่นะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับเนี่ย เนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ยเห็นนะครับเนี่ย มัน มีรอยกระแทกแตกหมดเลยนะครับตัวเนี้ยที่จริงมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับมันจะต้องมีบ่าขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ แกะออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยแล้ว นมหนูตัวนี้นะครับก็ มาไม่แน่นนะครับ มันน่าจะเกิดจากการที่ ถอดกันแล้วไม่รู้ไม่รู้วิธีถอดนะครับว่าถอดยังไงนะครับเพราะรุ่นนี้มันก็จะมีเทคนิคของมันนะครับนี่มันเหมือนเสื้อข้างในมันหมุนตามนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะถอดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผม อ่าโอเค นมหนูก็ออกได้แล้ว แล้วคราวนี้เนี่ย เสื้อเข็มตัวนี้นะครับเนี่ยเสื้อเข็มตัวเนี้ย มันจะมีบ่าล็อกมันต้องเข้ากับฝั่งตรงนี้นะครับเข้ากับตรงนี้อันนี้มันไม่ตรงบ่าล็อกนะครับแสดงว่า เกิดการถอดมาแล้วไม่รู้วิธีถอดนะครับเพราะว่าบางท่านคิดว่า จะตีจากตรงนี้ลงไปนะครับมันก็เลยทำให้ฝั่งเนี้ยข้างในเนี้ยมันแตกเดี๋ยวผม เอาอุปกรณ์มาลองเคาะให้ดูดีกว่า นี่ครับเสื้อเข็มเร่งรุ่นนี้นะครับจะต้องเคาะจากด้านล่างตัวนี้ลงไปนะครับจะไม่เหมือนของพวกไฮคินพวกแดดพวกเอ็นโปที่เคาะจากข้างบนลงไปได้นะครับ เพื่อนๆต้องดูนิดนึงนะครับว่าแต่ละยี่ห้อมีวิธีการเคาะยังไงต้องศึกษาก่อนนะครับแต่มิคุนิส่วนมากจะเคาะจากบริเวณนี้นะของพวก yamaha ก็จะเหมือนกันนะครับ ตระกูล yamaha suzuki จะคล้ายๆกัน ไอ เอส ก็ ไอ แซด ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยต้องเคาะจากตรงนี้ลงไป หาเหล็กที่มันพอดีพอดีนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยดูดีๆนะครับ เนี่ย ปลายพวกตรงนี้เนี่ยมันแตกหมดเลยแล้วข้างในเนี่ยมันเยินหมดเลยเห็นนะครับมีรอย ตีมาเยินหมดแล้วเนี่ยมีเยินหมดแล้วอย่างเงี้ยมัน ทำให้การที่ น้ำมันวิ่งขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วเข็มเร่งที่อยู่บริเวณเนี้ยนะครับเข็มเร่งเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปที่บริเวณนี้นะครับเนี่ยเสียบไปบริเวณนี้เนี่ยมัน รีด ส่วนผสมน้ำมันไม่ได้สัดส่วนนะครับคือของเดิมเขาคำนวณมาแล้วว่าให้ช่องว่างประมาณเท่าไหร่จะได้น้ำมันเป็นฝอยละอองแล้วคราวนี้เราเอาอะไรมาเคาะหรือมาตีให้ร่องมันเปลี่ยนไปพอร่องมันเปลี่ยนไปปุ๊บคราวนี้อัตราส่วนผสมน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปการคลุกเคล้าน้ำมันกับอากาศก็จะไม่เป็นฝอยละอองพอไม่เป็นฝอยละอองการเผาไหม้ก็จะยากขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับ การถอดนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาก่อนนะครับว่าคาบูแต่ละรุ่นมีวิธีถอดยังไงอย่าเพิ่งไปถอดมั่วนะครับถ้าถอดมั่วแล้วเป็นอย่างเงี้ยรู้ไม่รู้วิธีแล้วมันก็จะทำให้เสียหายได้นะครับแล้ว ไอ้ตรง จุดเนี้ยนะครับบ่าตรงเนี้ยมันจะต้องอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะตรงเนี้ยมันจะมีปะมันจะมีติ่งโผล่ขึ้นมาตรงนี้เวลาเราเคาะก็เคาะจากข้างล่างให้ร่องตรงเนี้ยมันตรงกันเนี่ยส่งลงไปให้มันตรงกันก่อนแล้วก็เล็งแล้วเคาะพอเคาะขึ้นมาใกล้จะถึงเราก็มองดูว่ามันตรงกันไหมตรงเราก็เคาะนะครับถ้าไม่รู้วิธีก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับปรึกษาผู้รู้ก่อนนะครับอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับถึงผมจะใส่ในรถแล้วมันสตาร์ทติดนะครับเมื่อกี้เนี่ยแต่อัตราการเร่งส่วนผสมน้ำมันมันจะไม่ได้บางที รอบ กลางปลายจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำให้การปรับจูนยากด้วยฉะนั้น ก็ แนะนำเลยนะครับคาบูลูกนี้ ไม่เปลี่ยนใหม่ก็ต้องหาซื้อตัวนี้แต่หาซื้อชุดเสื้อเข็มเร่งตัวเนี้ยผมว่าหาไม่มีแล้วนะครับถ้าให้ดีนี่ยกลูกใหม่เลยดีกว่านะครับก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นอุทาหรณ์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับให้ระวังนิดนึงเรื่องการถอดล้างคาบูแล้วก็ นม หนูอากาศตัวนี้นะครับหนูเดินเบาก็อยู่บริเวณนี้ก็ใช้ไขควงแบนนะครับไขออกมา ค่อยๆไขนะครับถ้ามันไม่ออกเราก็หาอุปกรณ์หล่อลื่นมาฉีดนะครับอย่าใจร้อนนะครับตรงนี้ถ้าเกลียวมันเสียมันอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ต้องทิ้งซื้อคาบูลูกใหม่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่า เพื่อนๆก็คงจะ ได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ